จังหวัดร้อยเอ็ด จัดพิธีมอบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ให้แก่ข้าราชการในจังหวัดร้อยเอ็ด วันพุธที่ 23 เมษายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ให้แก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานแม่บ้านมหาดไทย หัวหน้าส่วนราชการจำนวน 33 ชุด นายอำเภอจำนวน 20 ชุด พัฒนาการอำเภอจำนวน 20 ชุด และกลุ่มทอผ้าและงานหัตถกรรมจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน 94 ชุด รวมจำนวนทั้งสิ้น 167 ชุด ณ หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงออกแบบผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ที่ต่อยอดลวดลายให้มีความร่วมสมัยเป็นสากล และสื่อถึงเอกลักษณ์อันงดงามของชาติไทย ซึ่งได้มอบให้แก่ช่างทอผ้าและช่างหัตถกรรมไทย เพื่อเป็นการน้อมนำแบบลายผ้าพระราชทาน มามัดหมี่ย้อมสีธรรมชาติ เพื่อนำไปถักทอออกแบบตัดเย็บทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ที่มั่นคง ให้กับวงจรการผลิตผ้าไหมผ้าฝ้าย และงานหัตถกรรมในทุกระดับต่อไป ทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ด โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ดำเนินการขับเคลื่อนและขยายผล โครงการตามแนวพระราชดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ไปยังอำเภอทั้ง 20 อำเภอในจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคง ส่งผลให้ช่างทอผ้า ช่างหัตถกรรม ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเหล่าปวงชนชาวไทย ในการเพิ่มมูลค่าและมูลค่าผลิตภัณฑ์ไทย ให้สามารถก้าวสู่ระดับสากล เพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืน